สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผม งวดประจำวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมิน จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ เจ็ด นะครับผม สำหรับวันที่ เจ็ด นะครับผม แอดมินให้เด่นอยู่ที่ สี่ วิ่งรูด สอง กับ หก นะครับผม หลุดไปนะครับผม ก็เข้าเลขเด่นในตารางนะครับผม มี แปด กับ ห้า นะครับผม เป็นตัวเด่นนะครับผม สำหรับเลขที่ออกนะครับผม แปด เก้า เจ็ด สาม ห้า เจ็ด นะครับผม สำหรับ แปด เก้า นะครับผม เป็นล่างนะครับผม ชุด หก ตัวนะครับผม แล้วก็ เจ็ด สาม เป็นล่างชุด สี่ ตัวนะครับผม แล้วก็ สาม ห้า เจ็ด หลุดไปนะครับผม สำหรับงวดนี้นะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผม สำหรับวันที่ เก้า นะครับผม สำหรับวันที่ เก้า นะครับผม เลขเด่นในตารางนะครับผม แปด มีสอง มีเจ็ด ห้า สี่ หนึ่ง แอดมินจะให้เด่นอยู่ที่ เจ็ด นะครับผม วิ่งรูด แปด กับ สอง สำหรับ เจ็ด นะครับผม เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดหกกับเจ็ดเก้านะครับผม สำหรับแปด แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แล้วก็แปดห้านะครับผม สำหรับสอง สองศูนย์ สองหนึ่ง สองห้า สองหกกับสองเก้านะครับผมก็อย่าลืมนะครับผม สำหรับในชุดกันนะครับผม มีเจ็ดแปด แปดสี่ แล้วก็สองเจ็ดนะครับผม สำหรับเบิ้ลนะครับผมมีเจ็ดเจ็ด แปดแปด แล้วก็สองสองนะครับผม สำหรับชุดสามตัวนะครับผม ห้าแปดสี่ แอดมินจะจับในตารางหนึ่งคู่นะครับผม คือห้าสี่หนึ่งนะครับผม สี่หนึ่งห้า หนึ่งสองเก้า เก้าเจ็ดหนึ่งแล้วก็เจ็ดแปดสองนะครับผม แอดมินจะสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับหวยลาวพัฒนานะครับผมงวดประจำวันที่เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผมแอดมินให้เด่นอยู่ที่เจ็ดนะครับผมเม็ดเดียวคือเจ็ดนะครับผม วิ่งรูดแปดกับสองนะครับผม สำหรับเจ็ด มีเจ็ด เก้า เจ็ด หก เจ็ด สี่ เจ็ด หนึ่งก็ต้องรองนะครับผม สำหรับแปดนะครับผมมีแปด สาม แปด สอง แปด หนึ่งก็ต้องรองนะครับผม สำหรับสอง สอง หก สอง เก้า สอง หนึ่งสำหรับสอง ศูนย์ก็ต้องรองนะครับผม สำหรับในชุดกันนะครับผมมีเจ็ด แปด แปด สี่แล้วก็สอง เจ็ดชอบก็ค่อยตามนะครับผม เบิ้ล เจ็ด เจ็ด แปด แปด สำหรับชุดสามตัวนะครับผมมีสี่ หนึ่ง ห้า เก้า เจ็ด หนึ่งแล้วก็เจ็ด แปด สองนะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ